ไม่ตื่นเช้าเลย ไม่มีงานเช้า
อะไรนะ อะไรนะ
ที่เรา
จริงเหรอที่รักจะซื้อเหรอ
ซื้อ
จริงอ่ะ
อืม เห็นไหม ของจริงนะเป้ย ของจริง แต่มันถูก
โอ๊ยมันจะหลุดแล้วอ่ะ มันจะหลุดแล้วป๊าป๊า
ก็เมียไปดิ้นมันทำไมล่ะ เมียรู้ไหมราคาเท่าไหร่
ใช่
199เมียให้ตังค์ผัวแค่นี้ผัวมีปัญญาซื้อแค่นี้แหละ อันนี้ทองจริงนะแต่มัน 24K ไงมันถูกไงมันน้อย
ก็ 24K กันเลย คือนี่ให้จริงๆแบบว่า หรือว่าด่าทางอ้อมหรือให้จริงๆหรือว่าแบบ
วัน วันวะ ก็ เมียกวนตีนผัวอุตส่าห์ให้ต่อไปฝันผัวจะดีผัวไม่เอาดอกไม้จันทร์ให้กวนตีนผัว
ไม่ใช่คือ แบบว่าให้เพราะว่าวาเลนไทน์หรือว่าให้เพราะด่าอะไรเงี้ยด่าแบบตอบโต้
มันไม่น่าให้ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละจริงๆน่าหมั่นไส้มากเลยผัวอุตส่าห์ซื้อให้
ดอกไม้ดอกแรก
ดอกไม้ดอกแรกน่าจะเป็นดอกสุดท้าย
ที่สามี ไม่สิต้องมีอีก
เมียให้ตังค์ผัวไว้ใช้แค่นี้ผัวมีปัญญาซื้อแค่นี้แหละ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ครับ